สวัสดีครับวันนี้วันที่ 17 แล้วนะครับที่จะได้มาเจอกันอีกครั้งนะครับวันนี้ผมจะใช้ ChatGPT เนี่ยช่วยเช็คอาการความผิดปกติของรถยนต์นะครับวันนี้รถผมเองเนี่ยก็มีอาการสตาร์ทไม่ค่อยติดนะครับหลังจากใช้ ChatGPT ช่วยเนี่ยก็เป็นประโยชน์พอสมควรตอนนี้ก็ได้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับเนื้อหาวันนี้นิดเดียวครับก็คือเรื่องของรถสตาร์ทไม่ติดนะครับแล้วก็ปัญหาเรื่องลมยางนะครับผมจะใช้ ChatGPT ช่วยเมื่อเช้าเนี่ยผมเปิดด้วยมือถือนะครับแต่ว่าเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยว อธิบายด้วยคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ บนมือถือก็จะเป็นแอปลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็สามารถลงบน iPhone แล้วก็ Android ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะพูดเป็นภาษาไทยใส่ตรงนี้ผ่านทาง Siri ได้นะครับตรงนี้ก็สะดวกมากเลยนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวเปิดคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับตัว ChatGPT นะครับ chatgpt.openai.com นะครับแล้วเราก็ new chat มาเลยผมก็จะบอกกับทาง ChatGPT เกี่ยวกับรถผมก่อนนะครับ รถผม Toyota Camry ปี 2021 มีอาการ สตาร์ทติดช้านะครับตอนเช้า ติดช้านะครับประมาณ ผมก็จะใส่ข้อมูลค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะครับ 2-5 วินาทีนะครับ น่าจะเป็น ที่อะไรได้บ้าง นะครับ อันแรกก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่อาจจะอ่อนนะครับ โดยเฉพาะสภาวะที่อุณหภูมิต่ำหรือว่าปัญหาการจ่ายเชื้อเพลิงนะครับ ระบบการจ่ายไฟนะครับ เครื่องยนต์ไม่มีการปรับปรุงบำรุงรักษานะครับอาจจะเป็นที่เครื่องยนต์ก็ได้นะครับอาจจะเป็นที่เซ็นเซอร์ก็ได้นะครับทีนี้ผมก็คิดว่าอาจจะเป็นที่แบตเตอรี่นะครับเพราะว่าอาการเนี่ยคล้ายๆกันเดี๋ยวผมจะถามเพิ่มนะครับ ถ้า แบตอ่อน อาการจะเป็น อย่างไร นะครับ สตาร์ทจะช้านะครับเหมือนที่ผมเจอเลยนะครับ เพราะว่าความจุของแบตเตอรี่เนี่ยมีไม่เพียงพอนะครับแสงไฟบนแผงควบคุมเนี่ยจะอ่อนนะครับ อุณหภูมิต่ำเนี่ย แบตเตอรี่อาจจะมีปัญหาในการให้พลังงานไม่เพียงพอนะครับเสียงดังเมื่อสตาร์ทนะครับ อาจจะมีเสียงหรือคลิกเมื่อคุณพยายามจะสตาร์ทรถแสดงว่าสตาร์ทพยายามทำงานนะครับอาการผมเนี่ยตรงกับข้อ 4 เลยนะครับ อาการตรงกับข้อ 4 ผมต้องทำอย่างไรครับ ก็ตรวจสอบแบตเตอรี่เหมือนเดิมนะครับ ลองสตาร์ทจากแบตเตอรี่สำรอง เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันสตาร์ทติดนะครับ แต่ว่า อ๋อ อันนี้ก็บอกว่าให้เราเปลี่ยนแบตเตอรี่สำรองมานะครับ แล้วก็ลองดูว่ามันสตาร์ทปกติหรือเปล่า เพื่อที่จะทดสอบนะครับ หรือไปเข้าศูนย์เลยนะครับ วันนี้จริงๆผมไปเข้าศูนย์นะครับ แล้วก็ไปที่แบตเตอรี่จริงๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวลองถามดูว่าถ้าเราจะเปลี่ยนแบตเตอรี่เองเนี่ยจะต้องทำอย่างไรนะครับ ช่วยสอน วิธีการเปลี่ยน แบตเตอรี่นะครับ รถยนต์ แคมรี่นะครับ จริงๆมันพอจำได้แล้วนะครับ ว่าผมบอกไปแล้วว่ารถยนต์ผมเนี่ยเป็นแคมรี่นะครับ ขั้นตอนนะครับ ปิดและเปิดคีย์นะครับ เตรียมเครื่องมือนะครับ ปลดตัวเครื่องมืออาจจะไม่ค่อยเข้าใจนิดนึงแต่ปลดตัวยึดนะครับ แบตเตอรี่เก่าถอดไฟออกนะครับ แบตเตอรี่ใหม่เนี่ยติดตั้งไปในที่เดิมนะครับ ต่อสายไฟนะครับ ปิดเครื่องแล้วก็ทดสอบนะครับ ทิศทางการเดินกลับคุณต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่เก่าไปยังที่อื่นเพื่อทิ้งตามแบบกฎหมาย โอเค บอกวิธีการทิ้งด้วยนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ผมอยากรู้ว่าวิธีลมยางของรถเนี่ยมันควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ลมยางรถยนต์ ต้องเติมเท่าไหร่นะครับ การเติมลมยางนะครับ มันก็อธิบายแบบเกริ่นนำนะครับ แต่โดยทั่วไปประมาณ 30-35 นะครับ คำแนะนำนะครับ ลมยางอาจจะใช้คู่มือติดตามสติ๊กไอ้ตัวนี้ลมยางอาจจะมีคู่มือในปลอกนะครับ Toyota Camry แล้วกันนะครับ Camry ควรเติมลมยางเท่าไหร่ ครับ ระบุเพิ่มไปนิดนึงเผื่อว่ารถเก๋งเล็กเก๋งใหญ่อาจจะไม่เท่ากันนะครับ ตามรุ่นแล้วก็ปีนะครับ รุ่น 2021 รุ่นใช้น้ำมันนะครับ ปีนะครับ ปี 2021 นะครับ นี่เขาบอกว่าให้เราเช็คสติกเกอร์ที่ติดอยู่ที่ประตูนะครับ หรือฝากระโปรงรถยนต์นะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวบอก ผมก็ไป search ใน Google ดูครับ มันจะมีป่ะครับ ลมยางแคมรี่นะครับ นี่นะครับ นี้ผม มันก็สามารถดูที่ตรงนี้ได้นะครับ อย่างที่เขาบอกเลยนะครับ ตรงข้างประตูรถยนต์เนี่ยจะมีตัวนี้อยู่นะครับ แล้วก็สามารถดูว่าเราควรเติมเท่าไหร่ อย่างกรณีนี้นะเติม 33 นะครับ เขาบอกให้ไปดูที่ประตูรถยนต์นะครับ ขอบประตู ลองดูให้รูปใหญ่กว่านี้นะครับ ครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะ ตรงขอบประตูรถยนต์ สั้นๆ ลมยางอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือตรงเปิดประตูตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็อยู่ตรงขอบตรงนี้นะครับ เราสามารถดูลมยางที่เหมาะสมตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้มันก็สามารถที่จะแนะนำได้นะครับ ว่าลมยางเท่าไหร่นะครับ อยากจะถามอะไรอีกดีเนาะ บางทีมันอาจจะยากเกินไปแต่เดี๋ยวผมจะลองถามดูนะครับ ถามเกี่ยวกับเรื่อง เราจะใช้ Cruise Control RUI Control อย่างไรนะครับ ใน Camry ปี 2021 นะครับ การใช้ Cruise Control นะครับ เริ่มเครื่องยนต์ก็คือสตาร์ทรถนะครับ <laughs> ระบบควบคุมนะครับ หาปุ่มควบคุมความเร็วหรือ Cruise Control นะครับ บนพวงมาลัยรถนะครับ เปิด Cruise Control นะครับ โอ้ เดี๋ยวเราต้องบอกว่าเราไม่ใช่ Adaptive นะครับ รถ ผมไม่ใช่ Adaptive Cruise Control นะครับ นี่ เป็นแบบธรรมดา สตาร์ทรถนะครับ เปิด Cruise Control นะครับ ตั้งความเร็วนะครับ เปิด Cruise Control หลังตั้งค่าความเร็ว คุณต้องหาสัญลักษณ์เซตหรือ on เพื่อใช้งานนะครับ รักษาระยะห่างเพื่อความปลอดภัย แล้วก็หยุดใช้งานนะครับ อันนี้คร่าวๆนะครับ อาจจะไม่แม่นเหมือนในคู่มือนะครับ แต่ว่ามันก็พอที่จะบอก keyword บางอย่างให้เราไป search ข้อมูลได้นะครับ วันนี้ก็คิดว่าคงเป็นประโยชน์ บางทีถ้าเกิดเราลองใช้ บ่อยๆ แล้วมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราก็จะรู้วิธีที่จะให้ ChatGPT เนี่ยช่วย สอบถามข้อมูลอย่างรวดเร็วนะครับ เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ แล้วข้อมูลเนี่ยอาจจะไม่ถูกต้อง 100% แล้วก็ไม่ได้อัปเดตหลังจากปี 2021 นะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยว เราใช้เบื้องต้นได้แต่ว่าเราก็ต้องเช็คข้อมูลให้ชัวร์อีกทีหนึ่งครับ ส่วนใหญ่ ChatGPT ก็จะบอกว่าไปเช็คศูนย์บ้างไปนู่นนี่บ้าง แต่ว่าวันนี้เกิดประโยชน์ผมจริงๆ คืออาการผมเนี่ยสตาร์ทแล้วมันซี่ๆนะครับ พอเช็คเนี่ยก็ ชัวร์และน่าจะเป็นที่แบตเตอรี่นะครับ ก็เลยเอาไปเข้าศูนย์แล้วก็บอกว่าอาการมันเป็นอย่างนี้ ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ วันนี้ก็ขอเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่จะชมคลิปทุกเช้านะครับ วันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ